สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการ format external hard drive หรือ usb flash drive เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งบน macOS และบน Windows ขั้นตอนการ format ให้เพื่อนๆเสียบ external hard drive หรือว่าตัว usb flash drive เข้ากับเครื่อง Mac ของเรา รอจนไอคอน flash drive หรือตัว external hard drive แสดงขึ้น ก่อนที่เราจะทำการ format ถ้าเป็น usb flash drive หรือ external hard drive ตัวเก่าที่มีข้อมูลอยู่ แนะนำให้ดึงข้อมูลออกมาก่อนนะครับ นี้เรามาเริ่มขั้นตอนการ format ได้เลย ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Disk Utility โดยเข้าทาง Spotlight Search วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เมื่อเข้ามาในหน้า Disk Utility แล้ว ให้เราดูทางด้านซ้ายมือ จะมีคำว่า internal และ external นะครับ ตรงหมวด internal ตัว hard disk ที่มีชื่อว่า Macintosh นี้จะเป็น hard disk ของระบบเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เรามาดูตรงหมวด external จะมีชื่อ usb flash drive หรือตัว external hard drive ที่เราเสียบเข้าไป ซึ่งในคลิปตัวอย่างของผมก็จะเป็นตัว usb flash drive จะมีชื่อว่า Aperture usb ให้เราคลิกบนตัว usb flash drive หรือตัว external hard drive หนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกไปที่คำว่า erase จะมีหน้าต่าง pop up แสดงขึ้น ตรงช่อง name ให้เราตั้งชื่อตัว usb flash drive หรือตัว external hard drive หรือจะใช้ชื่อเดิมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถัดมาตรงช่อง format ถ้าเราต้องการใช้ usb flash drive หรือตัว external hard drive กับ Mac อย่างเดียว ก็ให้เลือกเป็น format ที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ ที่มีคำว่า Mac os แสดงอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ตัว usb flash drive และ external hard drive กับ Mac แล้วก็ Windows ให้เลือกตัว format เป็น EXFat นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก่อนกด erase ให้เราตรวจดูให้มั่นใจก่อนว่าเราได้เลือกเป็น external hard drive ไม่ใช่ตัว internal หรือตัว hard disk ของระบบ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเราได้เลือกเป็นตัว external นะครับ ให้เราคลิกไปที่คำว่า erase รอจนขั้นตอนการ format เสร็จสมบูรณ์ จะขึ้นเป็นลูกศรสีเขียวแสดงขึ้น และมีคำว่า erase process is complete แสดงว่าขั้นตอนการ format เสร็จสมบูรณ์ ให้เราคลิก done เราก็จะได้ตัว external hard drive หรือตัว usb flash drive ที่เป็น format EXFat ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งบน Windows และก็ทั้ง macOS นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ